เลี้ยงมาเป็นชายชลกลัวหลง ชื่อนะ โอ้จะพูดผิดพูดถูกละเบ้อ เนี่ยเขียนชื่อไว้กลัวหลง เพราะเขาไม่ป้ายไม่แดงสักที เนี่ยเลี้ยงมาตั้งนาน แดงละ แดงแล้วแล้วดู นะวิธีการทำให้มันป้ายแดงของแม่ใหญ่แอ๊กเดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ บอนสีชายชลของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะท่านผู้ชมคะมีไหม <laughs> ท่านใดที่เลี้ยงบอนสีชายชลแล้วเป็นอย่างเงี้ย หวังจะให้ป้ายแดง ใบก็รูปหัวใจยาวๆมา แต่ไม่แดงสักทีนะคะสาดใบมาอย่างเดียวนะคะสาดสีแดงมาเต็มใบเลยเนี่ยดู ใบนี้ก็เหมือนกันนะคะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเป็นใบที่ผ่าหัวเป็นต้นที่ผ่าหัวนะ เนี่ย ใบเขาจะเป็นแบบนี้เลย ดู ทุกใบเลยนะคะ เนี่ย เอามาให้ดูให้ชมกันนะคะ ประสบการณ์ที่แม่ใหญ่แอ๊กได้เลี้ยงบอนสีชายชลนะคะ แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมานานพอสมควรนะคะ3 เดือน ใบแล้วใบเล่าก็ยังจะเป็น เขียวๆออกแดงๆชมพูเรื่อยๆอยู่บนใบนี่แหละนะคะก็มีสีขาวประมานะ เนี่ย แต่พอผ่านไป สักระยะหนึ่งแม่ใหญ่แอ๊กลองให้น้ำ ลดบำรุงดูแลอย่างไรก็แล้วนะคะก็เลย ลองมากระตุ้นลองดูผลปรากฏว่า เนี่ย จากที่เป็นสาดแดงแบบนี้ต่อมาเริ่มมีป้ายแดงแล้วนะ อยากรู้เดี๋ยวจะคลี่ให้ดูซิอย่าเพิ่งเจ็บเพิ่งปวดนะขออภัย เนี่ย มีป้ายขอบด้านนี้ก็มีป้ายมาแล้วนะก็มีรู้สึกว่าจะแดงเรื่อยๆชมพูอยู่ตรงนี้ เนี่ย อันนี้ก็ดูค่อนข้างจะใบใหญ่พอสมควรนะถ้าปล่อยให้โตแต่วันนี้ใจร้อน เห็นแดงมานะก็เลยเอามาให้ชม รู้ไหมแม่ใหญ่แอ๊กทำยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กทำการกระตุ้น ก็ให้น้ำรดน้ำธรรมดานี่แหละวันไหนมีน้ำซาวข้าวมีผงชูรสก็เติมไป 2-3 วันก็ลดไปสาดไปวันไหนไม่มีก็น้ำธรรมดานี่แหละลดนะคะแต่แม่ใหญ่แอ๊กลองสังเกตดูชายชลเนี่ยเขาเป็นต้นที่แข็งแรง แต่ไม่ค่อยได้แตกยอดนะคะ ต้นบอนสีต้นอื่นนี่แตกยอดแตกกอเยอะแต่ต้นนี้นะคะ นี่เลี้ยงมาใบยังเหลือทุกใบไม่หลุดไม่หายไม่หล่นไม่ร่วงไปไหนนะแล้วเขาก็ผ่านหน้าหนาวมาได้ด้วย แต่แม่ใหญ่แอ๊กทำยังไงคะ เห็นข้างล่างไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยจะมีแผ่นพลาสติกอยู่ตรงเนี้ย แผ่นพลาสติกบางๆนะคะ เสียบล็อกเอาไว้แม่ใหญ่แอ๊กทำยังไงเหรอคะ แม่ใหญ่แอ๊กใช้ ปลายมีดคมๆนี่เขี่ยดินออกปลายมีดคมๆนี่นะคะไม่ได้ทำให้ดูเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คมๆ เนี่ย เสียบลงไปผ่าลงไปที่หัวบอนใต้ล่างเลยเขี่ยดินออกก่อน นะโดยไม่ได้ขุดขึ้นมานะคะไม่ต้องขุดเขาจะไม่เสียสมดุลจะไม่มีปัญหาเรื่องของการ ชะงักนะคะซุกวูบลงไปนั่นแหละค่ะนะ แล้วก็เอาแผ่นพลาสติกนี่ล็อกไว้ข้างล่างนะเสียบเข้าไปเนี่ย จะมีอยู่3แผ่นอยู่ในนี้แม่ยายเอ็กทำอยู่3ด้าน ผลปรากฏว่า สงสัยอยากจะโตเร็วกลัวโดนผ่าหัวหรือไงนะหัวก็ไม่ได้โตนะเอามือคลำๆดู ผลปรากฏว่าบันนี้ ใบแดงมาเชียวค่ะเพิ่งมาสังเกตดูนะทำไว้แล้วก็ไม่ได้สนใจบอกจะแดงก็แดงนะถ้าไม่แดงเนี่ย เดี๋ยวจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็เลยมาดูวันนี้ ได้ชายชลสีแดงกลับคืนมาแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยลุ้นมาตั้งนานมีความหวังแล้วนะคะ แล้วก็รอดูว่าใบต่อไปทีนี้ลุ้นต่อไปว่าใบอื่นเขาจะแดงมาให้ไหมเพราะที่ผ่านมาจะเป็นสาดแดงแบบนี้มานะทั้งใบ <laughs> เนี่ยสาดแดงมาลุ้นแล้วลุ้นอีกนะคะเนี่ย ก็เป็นชมพูเรื่อยๆมาทีละนิดละนิด แต่ก็ไม่ยอมป้ายสักทีมาวันนี้ ป้ายแล้วนะคะดีใจมากเลยนี่ไงใบนี้ป้ายมาแล้วนะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำลองดูนะคะถ้าใคร กล้าทำนะคะแม่ใหญ่แอ๊กลองทำมาแล้วนะคะทำได้ที่กล้าทำนี่เพราะว่าหวังอยากจะให้แตกหน่อมากกว่านะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แตกหน่อแต่ใบเขาป้ายแดงมาก่อนนะคะ โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ รอชมคลิปใหม่ต่อไปค่ะ